หืม ฮอชอฮอ จำก้างปะทูแยกแยกแยกโอ้โห มะน่ะ อยู่ไหนเข้าดาวเข้าดาวอืมกินจิ้นลวดวันลวดคืน อืมบึดกินเหล้าบึดกินเบียร์ม่วนเนาะแล้วเป็นได้ ไปแปะร้านเปิ้นน่ะฮะ ไปเอาของเปิ้นมาน่ะตอนเมามานี่อวดใหญ่เนาะโหวันนั้นมีตึงเด็กเอ็นเด็กดิ้งเด็กสปะเด็กมีหั่นหมดปากคะปากขาชงเหล้าให้เป็นอย่างเป็นอย่างสตางค์นี่จกออกมาเป็นปึ๊บเป็นปึ๊บตึงแบงค์ปันตึงแบงค์ห้าร้อยกะแล้ววันนี้แบงค์ซาวตีกว่าไหนกระเป๋านะฮะ เหรียญห้ากับปฏิจ้าประเดี๋ยวเนี่ยโอ้ยปากค่ะปากขา ปากยิ้มหน่อยปากขา โอ้ยปอเนาะอยู่ไหนเขาดาวเขาดาวสองวันสามวันห้องเพลงคาราโอเกะไปได้ฮะ